เขาว่าท่านอาจารย์ไม่เอื้อเฟื้อ สัตว์เอื้อเฟื้อในศรัทธาหรือความปรารถนาของผู้อื่น เช่นไม่รับกฐิน เช่นไม่รับนิมนต์ไปเทศนอกวัด ไม่รับนิมนต์ไปแสดง ไปอบรมธรรมะ ตามโรงเรียน ไม่ไปงานศพ ไม่รับกิจนิมนต์นอกวัดเช่นสวดมนต์มาติกาบังสกุล ไม่รับอุปสมบท ตามเวลาที่เขาต้องการ ไม่บวชให้ชาวต่างประเทศ นี่ก็ลองคิดดู ให้รู้จักไอ้ความจริงที่มันมีอยู่จริง อาตมาไม่รับกฐิน เขาพูดอย่างโอหังว่า กฐินเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่กฐิน ถ้าเป็นกฐินอย่างพุทธกาลก็ยินดีจะรับ กฐินที่ทอดกันอยู่เดี๋ยวนี้ทุกแบบทุกรูปแบบทุกมาตรฐานไม่เป็นกฐินอย่าง ที่พระพุทธเจ้าท่านประสงค์ ไปศึกษาวินัยดูเรื่องว่ากฐินเป็นอย่างไร เขาต้องการให้เป็น โอกาสสำหรับฝึกการเย็บจีวรเป็นกันทุกคนซักย้อมเป็นกันทุกคนช่วยกันทุกคน ไม่มีฐานะสูงต่ำ เนี่ยเดี๋ยวนี้มันไม่ได้ทำอย่างนั้น แล้วเดี๋ยวนี้มันเป็นกฐินเพื่อกินเหล้า บางทีก็เป็นเป็นกฐินเพื่อมากินข้าวของวัด เกียงให้วัดต้องเลี้ยงคนที่มาทอดกฐินอย่างนี้สู้ไม่ไหว ยอมแพ้ ถ้ามันเป็นกฐินที่ถูกต้องตามวินัยอย่างครั้งพุทธกาลแล้วก็ยินดี ที่จะรับกฐินด้วยเหมือนกัน ทำไมไม่ไปสวดมนต์ บังสกุลเป็นต้นนอกวัดนะเพราะสังขารมันไม่อำนวยเสียแล้ว เมื่อก่อนนี้ไปทุกที เพราะอยากได้เหมือนกันแหละไปทุกทีไม่ไปก็ไม่ได้ มันก็ต้องไป แต่เดี๋ยวนี้สังขารมันไม่อำนวยเสียแล้ว บางทีก็เพราะว่าจะสงวนเวลาเอาไว้สำหรับทำกิจการอันอื่น ที่คนอื่นก็ทำไม่ได้ ไม่ไปอบรมไปสั่งสอนในสถานที่นั่นๆก็เพราะว่า ทำการอบรมในสถานที่อื่นมันได้ผลมากกว่าสูงกว่า เช่นเราจะทำการอบรมที่นี่โดยไม่ไม่ไปตามจังหวัดต่างๆนั่นก็เพราะว่าทำการอบรมที่นี่มันได้ผลมากกว่าไกลกว่าสูงกว่าดีกว่าอย่างนี้มันก็ไม่ไป ไม่ไปงานศพ เพราะว่าเคยไปมามากแล้วมากที่สุดเลย เดี๋ยวนี้ก็ไม่ไปแย่งใครแล้ว ไม่ไปเพราะไม่อยากจะไปแย่งใคร ทำไมไม่ไปสวดมนต์ มาติกาบังสกุล ก็เพราะว่าพระพุทธเจ้าก็ไม่เคยไป พระพุทธเจ้าไม่เคยไปสวดมนต์บังสิบังสกุลมาติกาพระพุทธเจ้าเองก็ยังไม่เคยไป อาตมาก็ไม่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  ไม่ไปมันมากกว่าพระพุทธเจ้า มันเป็นทาสของพระพุทธเจ้า ไม่รับอุปสมบท คนตามเวลาที่เขาต้องการ ที่นี่ปีหนึ่งมีบวชรับอุปสมบทครั้งเดียวคือวันอาทิตย์ที่ใกล้วันเข้าพรรษาที่สุด นอกนั้นไม่รับ เพราะมันเป็นการตามใจ คนที่เห็นแก่ตัวมากเกินไป แล้วก็เพราะว่ามันไม่บวชจริงนี่ เดี๋ยวนี้มันบวชหลอกนี่บวชห้าวันบวชเจ็ดวันบวชสิบวันแล้วมันสึกนี่ป่วยกาย ไม่คุ้มค่าเหนื่อยมันไม่บวช มันต้องอยู่กันในลักษณะที่บวชจริงบวชจำพรรษานู่น มันไม่บวชให้ชาวต่างประเทศ ข้อนี้มันเกี่ยวกับไม่รู้กฎหมายไม่รู้ระเบียบเรื่องเกี่ยวกับชาวต่างประเทศไม่กล้าทำ นี่รวมความแล้วว่าเพราะว่า ไปทำกิจอื่นได้ผลกว่า หรือเพราะว่าสังขารไม่อำนวย หรือบางทีเขาไม่รู้กฎหมายที่เกี่ยวกับเรื่องนั้นๆเขาว่าท่านอาจารย์ ดีแต่สอนคนอื่นในกิจวัตรต่างๆแต่ตัวเองไม่ทำไม่บิณฑบาตไม่กวาดวัดไม่ปลงอาบัติไม่ทำวัดสวดมนต์ นี่ก็เพราะว่าทำมามากแล้วจนสังขารมันไม่อำนวยเสียแล้ว แต่ก็ทำตามคราวไม่ใช่ว่าไม่ทำเสียเลย ที่อาตมาไม่ทำกิจอย่างนี้มันคล้ายๆกับว่า ทดลองดู สมมติว่าเหมือนกับอาตมาตายแล้วมันจะทำกันอย่างไรคนที่อยู่ข้างหลังจะทำกันอย่างไรจะทำไปได้ไหม อาตมาก็เลยหยุด ไม่ทำกิจเหล่านี้เหมือนกับว่าตายแล้ว ทดสอบดูว่าคนข้างหลังมันจะทำกันอย่างไรอย่างนี้ก็มี เขาว่าท่านอาจารย์หลอกพระให้ทำงานให้แก่ตน โดยอ้างว่าการทำงานคือการปฏิบัติธรรม ทีนี้พูดไปทั่วประเทศทั่วโลกการงานคือปฏิบัติธรรม หลอกใช้พระ ให้ทำงานให้แก่ตน นั้นไม่ได้มีเจตนาจะหลอก ถ้าหลอกให้ทำดีให้มีประโยชน์มันก็ดีเหมือนกันจะเป็นไรไป หลอกให้ทำดีที่มีประโยชน์ เขาว่า ท่านอาจารย์ไม่ยกย่องคนในวัดที่ควรยกย่องมีแต่กดไว้ นี่ก็พูดตามหลักที่กล่าวแล้วข้างต้นว่าในการริเริ่มใดๆจะไม่เชิดคนจะไม่ทุ่มเงินจะไม่เชิดคน จะให้ยกย่องกันอย่างที่เรียกว่า ไม่ดูตาม้าตาเรือ หรือยกย่องอย่างประจบนี่ทำไม่ได้ ไม่เชิดคน ซึ่งมันจะล้มล้มโครมลงมาได้ง่ายๆ เขาหาว่าท่านอาจารย์ยังเลี้ยงสุนัขไก่ปลาเต่านก เป็นการกักขังทรมานสัตว์และเป็นปริโภท ก็ดูเอาเอง ไปศึกษาเข้าใจว่าอาตมา เลี้ยงสุนัขเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่เลี้ยงเต่าเลี้ยงนี่ทำไม ก็ตอบสรุปสั้นๆว่าเลี้ยงไว้เป็นอาจารย์ หมาก็เป็นอาจารย์แมวก็เป็นอาจารย์ไก่ก็เป็นอาจารย์ปลาก็เป็นอาจารย์เต่าก็เป็นอาจารย์อะไรก็เป็นอาจารย์ เราได้ความรู้หลายอย่างต่างๆจากสิ่งที่เราเลี้ยงไว้ ที่ดีกว่านั้นก็คือว่าเป็นการฝึกหัดให้เป็นผู้เห็นแก่ ผู้อื่นบ้าง อาตมาต้องเสียเวลาคลุกข้าวให้แมวให้หมา วันหนึ่งไม่น้อยกว่าสิบห้านาที เดือนหนึ่งเท่าไรปีหนึ่งเท่าไร ต้องคลุกข้าวให้หมาให้แมวเอง คนอื่นมันไม่คลุก มันไม่ มันลืมซะบ้างมันไม่เต็มใจจะคลุกบ้าง ถ้าอาตมาไม่ทำเข้าใจว่ามันจะอด มากกว่าที่ได้กิน ฝึกหัดเวลาเอาใจใส่ ในประโยชน์ของผู้อื่นซะบ้าง มิฉะนั้นเราก็จะไม่ได้ฝึกหัด การเอาใจใส่ในผู้อื่นกันเสียเลย เรื่องปลาเป็นอาจารย์นี่เพราะชอบว่าปลานี่มันไม่หลับตา ใครเคยเห็นปลาหลับตาบ้าง แต่คนนี่มันหลับตามันขี้ง่วง แล้วละอายปลาปลามันไม่หลับตามันไม่ขี้ง่วงนี่มันเป็นอาจารย์ มันมีหลายอย่างอ่ะไอ้ปลาชนิดหนึ่งที่ปลาตระกูลหางแฉกอยู่น้ำไหล ปลานี่เป็นอนาคาริก ปลานี่ไม่มีที่อยู่ตรงนี้ของกู ไม่ใช่รังของกูไม่ใช่ลูกของกูไม่ใช่เมียของกู ปลาชนิดตระกูลปลาตะเพียนปลาคาบมันเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าปลาอย่างปลาออสการ์นั่นน่ะ ตระกูลชิคลิดเนี่ยปลากัดปลากันดีปลา อะไรอย่างนี้แล้วมันมี ตัวกูมันมีของกูตรงนี้ที่ของกูมึงอย่าเข้ามา ตรงนี้ วอร์ดวอร์ดของกูคือบ้านของกู นี่ลูกของกูนี่เมียของกูหวงที่สุดกัดตายเลย ใครเข้าไปในรังในวอร์ดของมันนี่นี่ปลาตระกูลนี่เป็นอย่างนี้ โอ้เราก็เห็นว่าแม้แต่ธรรมชาติแท้ๆเนี่ยมันก็ยังมีอนาคาริกเลย ปลาแท้ๆนี่ยังแบ่งได้เป็นสองพวกพวกหนึ่งเป็นอนาคาริก ไม่มีบ้านเรือนตรงไหน ไม่มีทรัพย์สมบัติอะไรไม่มีลูกของกูไม่มีเมียของกู แต่ปลาพวกหนึ่งตรงกันข้าม นี่ทำให้เรารู้สึกว่าธรรมชาติมันก็ต้องมีอย่างนี้ มันก็มีหลักเกณฑ์อย่างนี้ รู้ได้จากสัตว์ที่เราเลี้ยงนั่นเอง ถ้าเราเห็นมันโง่มันก็เท่ากับมันสอนให้เราว่าอย่าโง่ ถ้าเราเห็นมันฉลาดในส่วนไหนก็เท่ากับมันสอนให้เราฉลาดในส่วนนั้น แล้วของบางอย่างนั่นน่ะมันไม่รู้จะเอาไปปล่อยที่ไหนเอาไปปล่อยก็คือเอาไปให้มันตาย เหมือนแมวเหมือนกระต่ายเขาเลี้ยงอยู่ที่บ้านเอาไปปล่อยในป่ามันก็เท่ากับให้มันตาย นั่นปลาหลายๆชนิดที่มีคนเข้ามาใส่มาทิ้งไว้นี่เอาไปปล่อยที่ไหนไม่ได้ เอาไปปล่อยในลำธารในแม่น้ำมันก็ถูกปลาอื่นกินตายหมดมันปล่อยไม่ได้ ไม่ใช่แกล้งกักขังสัตว์ แต่เลี้ยงไว้เพื่อประโยชน์แก่กันและกัน สรุปแล้วก็เรียกว่าเลี้ยงไว้เป็นอาจารย์